จะเป็นชุดม้งโบราณค่ะ ชุดม้งของเราจะแยกเป็นม้งขาวและม้งเขียวนะคะ ชุดม้งเขียวหรือว่าม้งจั๊วนะคะ จะเป็นกระโปรงลายผ้าปักนะคะ พื้นสีดำแล้วก็มีเสื้อนะคะ จะเป็นผ้าลายข้างหน้าแค่ผืนเดียวนะคะ แต่ถ้าเป็นพี่น้องที่เป็นพี่น้องชนชาวเขาเผ่าม้งขาว ก็จะมีทั้งแบบกระโปรงและกางเกงนะคะ ถ้ากระโปรงจะเป็นสีขาวล้วนนะคะ กางเกงจะเป็นเหมือนพี่น้องทั้งสองท่านที่อยู่ข้างหน้านี้นะคะ แล้วเขาก็จะ มีผ้าอยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ พี่น้องชาวม้งกางเกงจะเป็นขาบางๆหน่อยนะคะ แล้วก็ผ้าก็จะ เป็นผืนสีดำนะคะ เสื้อจะไม่มีลายผ้าปักใดๆนะคะ ในสมัยนั้นจะเป็นแค่แถบสีฟ้าหรือว่าสีขาวตามแต่ว่าเราจะมีผ้าที่จะใส่นะคะ ทรงผมก็จะเป็นผมเกล้าเป็นจุกข้างหน้าหรือว่าเป็นมวยผมเหมือนกับผมโดนัทนะคะ เพราะว่าผู้หญิงม้งในสมัยนั้นนิยมไว้ผมยาวนะคะ อาชีพหลักของชาวเผ่าม้งก็คือการทำไร่ เมื่อไปไร่จะเป้ลูกๆไว้ข้างหลังไปด้วย บางคนก็แบกเป้ด้วย แล้วก็เป้ลูกๆไว้ข้างหน้าด้วยนะคะ อันนี้คือวิถีชีวิตของชาวเขาเผ่าม้ง แล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้ถังในการตักน้ำนะคะ โดยจะมีจุดที่จะเป็นน้ำบาดาลอยู่กลางหมู่บ้าน หรือไม่ก็จะนำถังไปปักตักน้ำจากลำห้วย แล้วก็มาไว้ในในโอ่งนะคะ เพื่อที่จะมีน้ำพอใช้สำหรับทุกๆคนนะคะ จะมีพ่อบ้านที่เป็นพ่อที่จะเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ แล้วผู้หญิงม้งจะเป็นคนที่เตรียมทุกอย่างให้กับครอบครัวนะคะ เมื่อเวลากลับบ้านก็จะเป้ก็จะเป้ลูกไว้ข้างหลัง หรือว่าเป้ลูกไว้ข้างหน้า แล้วก็แบกเป้ด้วย ในเป้ก็จะมีหยวกกล้วย มีอาหาร มีผักนะคะ อยู่ในนั้นเพื่อจะไปให้กับครอบครัวกิน แล้วก็ไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ที่บ้านด้วยนะคะ พี่น้องสังเกตผ้าที่ห้อยคออยู่ที่พี่คนสุดท้ายนะคะ ในสมัยนั้นถ้าเกิดว่าผู้หญิงม้งบ้านไหนที่มีผ้าผืนนี้ห้อยอยู่ที่คอ ถือว่าพิเศษมาก แล้วก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะหน่อย แล้วผ้าผืนนี้จะใช้สำหรับเช็ดหน้าให้กับทุกๆคนในครอบครัวนะคะ สมาชิกทุกคนในครอบครัว ดังนั้นผ้าผืนนี้จึงถือว่าเป็นผ้าที่ พิเศษสำหรับครอบครัวนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะ ชุดที่สองนะคะ จะเป็นชุดม้งยุคกลางค่ะ ยุคนี้จะเป็นม้งเขียวและม้งขาว จะใส่เสื้อผ้าสีผสมผสานกันนะคะ ทั้งจะเป็นกระโปรงและก็กางเก ในยุคนี้จะเน้นลายที่ผ้าปักเยอะนะคะ ส่วนมากจะปักด้วยมือทั้งหมด แล้วก็เน้นสีสันที่สดใส แล้วก็จะเป็นแบบตามตามพื้นที่ของตัวเองนะคะ ที่ชอบปักไป แต่ยังคงรักษาในความเป็นม้งอยู่ แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้สำหรับทำมาหากินแล้วนะคะ แล้วก็ยุคนั้นก็ยังนิยมการปักข้าวโดยใช้กระด้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตจาก ไร่นานะคะ ก็ยังคงใช้กระด้งในการปักตอกอยู่นะคะ ชุดม้งชุดที่สามเป็นชุดยุคปัจจุบันนะคะ ยุคยุคนี้ชุดม้งเริ่มจะประยุกต์แล้วก็เปลี่ยนแปลงรูปแบบไป จะมีเครื่องประดับ จะมีเครื่องประดับทั้งหัว คอ เอว เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มเสื้อผ้าก็เริ่มไม่เน้นการปักมือแล้วนะคะ จะใช้ผ้าที่ปักจากเครื่องจักรจากโรงงานเป็นส่วนมาก ซึ่งมีราคาถูก หาซื้อได้ง่าย แล้วก็สะดวกสบาย ไม่เสียเวลาในการปักนะคะ สตรีบางกลุ่มจะเน้นการทำชุดที่เหมือนกัน เพื่อแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความร่วมมือกันเพื่อจะแสดงในคริสตจักรหรือว่าในหมู่บ้านนะคะ ผู้หญิงยุคมุ้งผู้หญิงม้งยุคใหม่ก็จะ มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากขึ้นในการดูแลลูกๆนะคะ ก็จะใช้โทรศัพท์แล้วก็ใช้เครื่องมือสื่อสารต่างๆ ในโลกเทคโนโลยีเหมือนเหมือนกับวัยรุ่นสมัยนี้นะคะ ผู้หญิงม้งยุคใหม่ก็จะเริ่มจากการเริ่มรู้จักการเล่น Facebook การเล่น ไลน์ การดู YouTube การดูคลิปต่างๆ รวมถึง การขายของออนไลน์ใน ในช่องทางออนไลน์เหมือนกัน รวมถึงการขับรถนะคะ ก็จะขับรถเป็น แล้วก็สามารถไปไหนมาไหนเองได้ ด้วยเหตุนี้สตรีม้งภาคยี่สิบจึงมีความสนใจอย่างยิ่งที่จะมาเรียนรู้กิจกรรมทุกอย่างในครั้งนี้นะคะ เพื่อพัฒนาและกลับนำกลับไปต่อยอดเป็นการรับใช้พระเจ้าแล้วก็หาเลี้ยงชีพต่อไปด้วยนะคะ ชุดม้งชุดที่สี่นะคะ เป็นชุดม้งประยุกต์ เนื่องจากเสื้อผ้าม้งเริ่มแพร่หลายออกไปนะคะ เป็นที่นิยมของคนไทยมากขึ้น จึงมีการนำชุดม้งประยุกต์มาตัดเป็นชุด จะเป็นชุดกระโปรง ชุดกางเกงนะคะ เสื้อสูท เสื้อคลุม เพื่อใช้ในการออกงานต่างๆนะคะ ผ้าปักม้งก็ได้โด่งดังไปยังเวทีระดับโลกอย่างเวทีประกวด Miss Universe ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งพี่น้องจากม้งชาวพี่น้องลาว อย่างน้องป้าเย้งก็มีโอกาสนำชุดม้งไปโชว์นะคะ เป็นชุดม้งประยุกต์ที่โชว์ในเวทีนั้นด้วยเช่นเดียวกัน กระเป๋าที่อาจารย์ชมถืออยู่นะคะ เป็นผ้าปักที่มีคุณค่าแล้วก็ราคาแพงมาก ในสมัยนี้คนไม่ค่อยนิยมทำแล้วก็วัยรุ่นสมัยนี้ทำไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะ จึงเป็นผ้าปักที่แพงมากแล้วก็ มีคุณมีคุณค่าสำหรับเรานะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้สตรีค่ายพิสิทธิ์จะมอบให้กับเครือข่ายสตรีชนเผ่า เพื่อเป็นพันธกิจของพระเจ้าต่อไปนะคะ ในอดีตสตรีม้งไม่ค่อยได้มีโอกาสเรียนรู้ ไม่ค่อยมีโอกาสได้ออกสังคมนะคะ แต่ขอบคุณพระเจ้าที่นำให้เราสตรีม้งได้รู้จักกับพระเจ้า ได้รับพระคุณความรักของพระเจ้า ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผ่านชีวิตของการเป็นผู้เชื่อ สตรีม้งจึงได้พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อย่างที่ท่านได้เห็นในทุกวันนี้นะคะ เพราะพระคุณความรักของพระเจ้าค่ะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ